สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดแม่ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ งานบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ครั้งสำคัญทีเดียว งานปริวาสกรรม งานปริวาสกรรมแม่นี่ครับตามภาพครับวัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับ วันเวลาตามนี้เลยครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนำภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะชัดๆเลยครับ บุญกุศลมากมายขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์พรหมครูบาอาจารย์ครับ นะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ ปริวาสกรรมครับ ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับ3 คืน 6 คืน 9 คืน 10 วัน ครับล้วนแล้วแต่ จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติ และเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โห อันนี้สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธามากๆลางานมาบวช10 กว่าวัน เพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่ แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาส ที่วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาครอยู่ฝั่งโคกเกตครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับโอ้โหนึกว่าฝนตก นึกว่าฝนตกครับบูบ้าบูบ้าบูบ้าบูวาบูวาเสียงฟ้าปุมบัมปุมบัมปุมบัมนะครับ เปิดปกออกมาเปิดปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหนไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลย แต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีก 2-3 ปกใกล้ๆนั้น มุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับ ก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับกับการอยู่ปริวาสกรรมซึ่ง10 วัน 10 คืนผมมี ประสบการณ์ มากมายนะครับทุกคืนทุกวัน ครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสืบศาสนาในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่อง งานปริวาสกรรม นะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไป นิมนต์ อยู่ปริวาสกรรมครับเป็นสิริมงคลและกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของ บุญ ปริวาสกรรมนั้น นอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทาง พระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการประพฤติปฏิบัติ อยู่กรรมนะครับอยู่กรรม ใช้หนี้กรรมนะครับในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติ อเนกอนันตชาติทีเดียวครับ เรียกว่า ใช้กรรมกันแบบ เรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลสูงสุด และอโหสิกรรมโอ้โห ต้องบอกครับว่า ผม ได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับเรื่องของเวรของกรรม ในการอยู่ปริวาส ของพระสงฆ์ครับ แหม ก็ขออนุญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับ งานปริวาสกรรม นะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไป นิมนต์ อยู่ปริวาสกรรมครับเป็นสิริมงคลและกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ ผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสิริมงคลแบบนี้ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่พลาดครับนำมาฝากทุกท่าน นะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษจริงๆไม่มีสคริปต์ครับพูดจากใจออกมา ก็ขออนุญาตในการที่จะ มาเล่าสู่กันฟังใน คลิปต่อๆไปวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ